หากคุณได้ลองแงนหน้ามองดูท้องฟ้าตอนกลางคืน อาจจะเคยเห็นดาวต่างๆในค่ำคืนอันมืดมิด แสงดาวฤกษ์ที่ส่องสว่างระยิบระยับห่างออกไปหลายล้านปีแสง อาจทำให้เรานึกถึงใครบางคน หรือจับมือใครสักคนนั่งมองดาวบนฟ้าไปด้วยกัน หรือเคยคิดไหมคะว่าบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ สิ่งที่เรากำลังมองคือจักรวาลอันกว้างไกล อาจจะมีสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ๆอาศัยอยู่เช่นเดียวกัน แต่ปัญหาก็คือถ้าจักรวาลนั้นมีมนุษย์ต่างดาวอยู่จริงๆ แล้วทุกคนไปอยู่ไหนกันหมด นี่คือข้อสงสัยของคุณแอนริโก เฟอร์มี นักฟิสิกส์ชาวอิตาลี ผู้ประดิษฐ์เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์คนแรกของโลก เราเรียกข้อสงสัยนี้ว่า Fermi Paradox ก่อนจะมาพูดถึงว่า Fermi Paradox คืออะไร คุณรู้หรือไม่คะว่าจักรวาลที่เรารู้จักที่เราศึกษานี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดใหญ่มากถึง เก้าหมื่น ล้านปีแสง มีกาแล็กซี่ทั้งหมด หนึ่งแสนล้านกาแล็กซี่ และแต่กาแล็กซี่ก็มีดวงดาวทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนล้านดวง ถึง หนึ่งล้านล้านดวงเลยทีเดียว แต่ที่ผ่านมาเรากลับไม่พบสิ่งมีชีวิตต่างดาวเลย กาแล็กซี่ที่เราอยู่คือ Milky Way หรือทางช้างเผือก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์มีการค้นพบระบบดาวที่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บ่อยครั้งแต่การจะเดินทางไปยังที่เหล่านั้นมันก็ไม่ได้ง่ายเลยสักนิดเดียว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำณปัจจุบัน ซึ่งแต่ละกาแล็กซี่นั้นดำรงกันอยู่แบบ local group คือการอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งการจะเดินทางจากกาแล็กซี่หนึ่งไปยังอีกกาแล็กซี่หนึ่งได้นั้น จะต้องผ่านช่องว่างระหว่าง local group ที่เป็นจุดบอดของจักรวาล เป็นที่มืดมิดในอวกาศ ไม่มีดาวฤกษ์ ไม่มีแสงแถมยังต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านปีในการเดินทางด้วยยานอวกาศที่เร็วที่สุดณปัจจุบันด้วย เพราะแบบนั้นความจะเป็นไปได้สำหรับเราที่น่าจะใกล้ความจริงมากที่สุด ก็คือการมองหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวในกาแล็กซี่มิลกี้เวย์ของเรานั่นเอง กาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั้นมีดาวเคราะห์ประมาณ สี่แสนล้านดวง มีดาวฤกษ์ประมาณ สองหมื่น ล้านดวง ซึ่งแต่ละระบบของดาวฤกษ์เราพบเจอดาวที่อยู่ใน Habitable Zone หรือโซนที่ดาวเคราะห์โลกอยู่นั่นเอง โดยมันคือช่วงระยะจากดาวดวงนั้นถึงดาวฤกษ์ที่พอเหมาะพอดีต่อการเกิดสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ ซึ่งมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากทั้งหมด หรือประมาณ หนึ่งล้านดวงดาวเท่านั้นในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ซึ่งนับจากการระเบิดครั้งใหญ่หรือบิ๊กแบงแล้วนั้น กาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรามีอายุประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปี โดยณตอนแรก ปัจจัยโดยรวมนั้นไม่ค่อยเอื้อต่อการให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตมากนัก เพราะการระเบิดยังมีอยู่มากมายทั่วจักรวาลหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ และประมาณ หนึ่งพัน ล้านปีต่อมาจึงเริ่มเกิดดาวที่อยู่ใน Habitable Zone ดวงแรก ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่โลกมีอายุเพียงแค่ สี่พัน ล้านปีเท่านั้น นั่นแปลว่ามีสิ่งมีชีวิตที่น่าจะเกิดก่อนเรา และมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างมากที่มาก่อนเราถึงประมาณ เก้าพัน ล้านปีเลยทีเดียว ซึ่งเราสามารถแบ่งความเจริญทางอารยธรรมได้ สาม แบบดังนี้ ตามสเกลของคาร์ดาเชฟ แบบแรกหรือ Type วัน เผ่าพันธุ์ที่สามารถใช้งานทุกอย่างที่เป็นพลังงานบนดาวดวงนั้นได้ เช่นแร่ธาตุ น้ำ พลังงานธรรมชาติ ภูเขาไฟเป็นต้น ซึ่งเป็นแบบที่เผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นอยู่ และกำลังพัฒนาอยู่ในช่วงที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จนจะสิ้นสุด และก้าวผ่านแบบแรกไปได้ โดยอาจจะใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีด้วยกัน แบบที่สองหรือ Type ทู เผ่าพันธุ์ที่สามารถควบคุมการใช้พลังงานทั้งหมดของดาวฤกษ์ของตัวเองได้ เป็นการใช้ประโยชน์จากไดสันสเฟียร์ ชื่อที่ใช้เรียกกันในนวนิยายวิทยาศาสตร์ เพื่อครอบทับกับดาวฤกษ์ ใช้ควบคุมและดูดพลังงานจากดาวฤกษ์ดวงนั้น แบบที่สาม Type ทรี เผ่าพันธุ์ที่อาศัยและควบคุมอยู่ทั่วไปในกาแล็กซี่ อยู่กันเป็นอาณานิคม พูดง่ายๆว่าเป็นผู้ครองกาแล็กซี่นั้นๆไปแล้ว และยังใช้ประโยชน์ได้จากทุกอย่างในกาแล็กซี่นั้นๆ ซึ่งหากเราใช้เวลาประมาณ สอง ล้านปี เราจะสามารถกลายเป็น Type ทรี ได้ และมีอาณานิคมกระจายอยู่ทั่วกาแล็กซี่ ซึ่งหากเราต้องใช้เวลาขนาดนั้นเพื่อครอบคลุมอาณานิคมทั่วกาแล็กซี่ แล้วสิ่งมีชีวิตต่างดาวอื่นๆที่อยู่มาก่อนเรามาเกือบ สิบ ล้านล้านปีล่ะ เผ่าพันธุ์เหล่านั้นน่าจะครองกาแล็กซี่ไปนานแล้ว แล้วพวกเขาไปอยู่ที่ไหนกัน และนี่คือทฤษฎี Fermi Paradox ซึ่งต่อไปนี้จะเป็นทฤษฎีที่อธิบายเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เคยเจอสิ่งมีชีวิตต่างดาวมาก่อนเลย โดยทฤษฎี Fermi Paradox นั้นถูกตั้งตามชื่อของนักฟิสิกส์ชาวอิตาลีคนหนึ่ง ชื่อเอนริโก เฟอร์มี ผู้เชี่ยวชาญด้านการตั้งทฤษฎีต่างๆ รวมถึงการทดลอง และมีผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์มากมายในอดีต ก่อนอื่นต้องพูดถึง The Great Filter หรือกำแพงแห่งการวิวัฒนาการกันก่อน ซึ่งกำแพงที่พูดถึงนี้คือตัวสกัดกั้นการวิวัฒนาการของแต่ละเผ่าพันธุ์ อาจจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ หรืออาจจะสูญพันธุ์ไปเลย โดยทฤษฎีนี้ตั้งเหตุการณ์ที่เป็นไปได้เอาไว้สองแบบ ได้แก่ เหตุการณ์ที่หนึ่ง เราอยู่ข้างหน้ากำแพง ซึ่งก็คือเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถก้าวผ่านกำแพงแห่งวิวัฒนาการมาได้ มีความก้าวหน้ามากที่สุด และไม่สูญพันธุ์ไปเพราะกำแพง ส่วนเผ่าพันธุ์อื่นๆนั้นไม่สามารถก้าวผ่านกำแพงมาได้ จึงสูญพันธุ์ไป เราจึงไม่เจอใครเลย และเป็นเผ่าพันธุ์เดียวในกาแล็กซี่ เหตุการณ์ที่สอง เราอยู่ข้างหลังกำแพง อันนี้คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุด เพราะเรากำลังจะเจอกับหายนะเร็วๆนี้ เพราะไม่มีใครทราบว่ากำแพงที่ว่านี้คืออะไร และกำแพงนั้นกำลังจะทำให้เราได้เจอกับจุดจบของเผ่าพันธุ์ ซึ่งเราจะสามารถสังเกตได้จากการที่เราจะเจอกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีเทคโนโลยีสูงมาก และมีไทป์ที่สูงกว่าเรา ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งสองและสาม และถ้าหากเราเจอสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือมนุษย์ต่างดาวจริงๆ แปลว่าเผ่าพันธุ์ของเขาต้องมาจากระบบดาวที่ห่างออกไปมากๆ ซึ่งแปลว่าเขามีเทคโนโลยีที่สูงกว่าเรา และเป็นไทป์ที่สูงกว่าเราเช่นเดียวกัน และนั่นแปลว่ามีโอกาสสูงมากที่เราจะยังไม่ได้ก้าวผ่านกำแพงมา และถึงพวกเขาเหล่านั้นจะมาด้วยจุดประสงค์ดีและเป็นมิตร ก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อเราอยู่ดี เพราะเราอาจจะได้เจอกับ The Great Filter ที่จะทำให้เราสูญพันธุ์ไปในที่สุด แต่ถึงยังไงเรื่องนี้ก็ยังเป็นแค่ทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งเท่านั้น และก็ยังไม่มีการยืนยันแต่อย่างใด ว่าเราได้พบเจอกับมนุษย์ต่างดาวเข้าแล้ว มีแต่เพียงคลิปที่กองทัพสหรัฐได้ออกมายืนยันว่านั่นคือ ufo หรือก็คืออากาศยานบินที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ว่าเราอาจไม่ใช่หนึ่งเดียวในจักรวาลอย่างแน่นอน และการจะจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาสูงกว่าเราก็ยังเป็นเรื่องยาก จากการคำนวณโดยคาร์ลแซแกนนั้น เรายังอยู่เพียงไทป์ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่านั้นเอง ดังนั้นมนุษยชาติยังต้องพบเจออะไรอีกมากมาย และการศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เพื่อทำความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งนัก ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว